สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวังขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติการงานชาวลัคนาราศีธนูท่านมีโอกาสที่จะได้ทำงานเก่าๆงานที่ค้างๆเอาไว้งานที่แก้ไขท่านทำแล้วคือพูดง่ายๆว่าทำเช็ดให้เขาอะค่ะคือคนอื่นเขาทำแล้วทำไม่ได้ก็โยนงานนั้นมาให้ท่านทำอะค่ะคือต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวประเภทตามหลังเขาอะค่ะนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะมีโอกาสได้ทำงานเก่าๆงานค้างๆงานแก้ไขงานที่คนอื่นทำไม่ได้และโยนมาให้ท่านทำประมาณนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางเนื่องจากการทำงานนะคะเพราะว่าชีพจรลงเท้าอะค่ะช่วงนี้การเงินนะคะชาวลัคนาราศีธนูถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะการเงินคล่องตัวนะคะแต่มีโอกาสที่จะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ด้วยผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะท่านไม่ลำบากเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะเข้ามามากน้อยก็อยู่ที่ท่านบริหารจัดการนะคะความรักค่ะชาวลัคนาราศีธนูสำหรับคนโสดนะคะท่านมีโอกาสที่จะพบเจอพ่อไม้แม่ไม้นะคะให้ระวังนะคะพ่อไม้แม่ไม้นี่ตัวดีนักแหละพ่อไม้แม่ไม้นะคะมาถูกใจท่านนะคะเป็นคนในแวดวงการทำงานนะคะติดต่องานทำงานร่วมกันหรือว่ามาแอบชอบท่านอยู่นานแล้วค่ะแต่ก็ไม่เปิดเผยตัวนะคะอันนี้เป็นช่วงจังหวะที่เดือนสิงหาคมนี้ท่านจะเปิดเผยแล้วนะคะคนมีคู่ค่ะได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครองต้องระวังการทะเลาะกันนะคะเพราะเรื่องการงานสุดท้ายนะคะท่านก็ทำงานร่วมกับคู่ครองสำเร็จเป็นอย่างดีทะเลาะกันก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะกัดกัดกันมั่งทะเลาะกันมั่งแต่ก็งานสำเร็จก็โอเคนะคะโชคลาภค่ะท่านลองเสี่ยงดูนะคะชาวธนูทั้งหลายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้ชายที่ท่านนับถือค่ะต้องระบุนะคะว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายที่ท่านนับถือคุณพ่อหรือว่าคุณลุงของท่านประมาณนี้นะคะจะนำโชคลาภมาให้ท่านในเดือนสิงหาคมนี้นะคะลองเสี่ยงดูนะคะข้อควรระวังของชาวลัคนาราศีธนูคือท่านจะร้อนใจเกี่ยวกับคนรอบข้างค่ะแล้วก็ช่วงนี้ต้องระวังบริวารของท่านนะคะจะมาขอความช่วยเหลือขอยืมเงินนะคะให้ท่านเตรียมทีหนีทีไล่เอาไว้นะคะช่วยตามกำลังที่ช่วยได้อะค่ะไม่งั้นท่านปฏิเสธไม่ได้ท่านก็จะหนักอึ้งอยู่เลยนะคะแบกรับภาระของคนอื่นนะคะต้องทีหนีทีไล่เอาไว้นะคะขอบอกนะคะข้อควรระวังนะคะของชาวลัคนาราศีธนูสำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอแนะนำให้ท่านทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2564 ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะคะ และก็ถวายสังฆทานด้วยค่ะ และผ้าอาบน้ำฝนช่วงเข้าพรรษาช่วงนี้นะคะ ให้ทำบุญนะคะ เพื่อแก้เคล็ดประจำเดือน 2564 เดือนสิงหาคมนะคะ หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ของหมออ้อยด้วยนะคะ ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมออ้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยด้วย ดูดวงชะตาให้ฟรีช่วง 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้น โปรดติดตาม สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพร ให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองในทุกด้านขยันสู้ๆชีวิตผ่านพ้นวิกฤตทั้งปวงนะคะ สวัสดีค่ะ